ตู้เย็นสองประตู แล้วแหละพี่น้องเอ๋ย
แม่น บ่ได้ไปเอาอีกครั้ง
แล้วแล้วบัดนี้ แล้วถือบ่ดี โล่งอกโล่งใจเนาะ ผ่านไป
แม่น
เหลือแต่งานแต่ง
งานแต่งไปหาเงินซะก่อน
เนาะ แม่นบ่ลุง หาก็หานำกันแล้วแต่งกันเองนะบัดนี้เนาะ
เขาเจ้าก็อยากแต่งอยู่ แต่ของมันบ่มีหยัง
อีหลีหั้นแหละ การที่แบบว่าเฮาสิจ้างงานแต่งมันบ่แม่นงานน้อยๆ
แม่น
สิไปใช้แต่เงิน ไปหวังแต่เงินอันเขาเจ้ามันก็เบิดแหละเนาะ
แม่น เผื่อเขาเจ้า
อันนี้ได้สมมุติว่าเขาเจ้าทอดมาแค่นี้ เงินทอดแค่หมื่นกว่าบาทหนึ่ง อัน
หืม
เบียร์ให้เพิ่นเอาไว้ เพิ่นนั่งอยู่นี่ ไว้ ไปเปิดมาดูเพิ่นได้เบียร์น่ะ
ในตู้เย็น
ตู้เย็นน่ะ
หาได้หันเบิดแล้ว ขายเบิดแล้ว
แต่ได้บอกใครแล้วมา
นี่ตัวนี้
เออ ตัวมันขาย เอาให้ลูก ให้ลุงหน่อย
ตัวท่านเปิดได้ สองอันเขาจะได้สองอัน
นี่มาทำหันนะ
ถ้าบ่มีตู้เย็นในถุงกูแล้วหาย
เบิ่งตู้เย็นเนาะ
ตู้เย็นมาดู
ยังกอง
อันนึง
เอาก็เอาด้วย
นี่ นี่ นี่
เออ ต้องบอกเอาเองโหลดตัวหนึ่งเพื่อเขาของมันเด้อ
เบิด
มันเบิดแล้ว มันเบิดแล้ว สุดท้าย
ตั้งนี่
เออ
เอาไปโลด เขาเจ้าบ่ได้ยกดอกอันนี้นะ เขาลิ้น เออ
ใครแล้วก็บ่ได้ยก
เขาบ่ได้ยกดอก กะคืออย่างที่ว่าหั้นแหละพี่น้อง เออ มีอัน FC มาคอมเมนต์ว่าเจ้าบ่าวหล่อ เจ้าบ่าวหล่อ เจ้าบ่าวบ่ได้อยู่ในงานเด้อพี่น้อง เจ้าบ่าวอยู่ไทย ผู้เพิ่นทำงานอยู่ไทย
แม่น
ก็คือมาสู่ขอแล้ว แล้วก็อันทางเจ้าสาวนี่ก็สิลงไปทำงานนำกัน หาเงินนำกัน
แม่น
หลายคนผัดมาเข้าใจผิดว่าเจ้าบ่าวอันเสื้อดำคนนั้น บ่แม่นผู้บ่าวนะแม่นบ่
ลูกหลานเขาเด้
เออ ลูกหลานเขาเจ้า ลูกหลานเขาเจ้า เขาเจ้ามากับเมีย
แม่น
อย่าไปเข้าใจผิดได้ เจ้าบ่าวอยู่ไทยพุ้นได้ <laughs> เนาะ เขาเจ้าน่ะอยากแต่งเลยบ่
แม่น
อยากแต่งเลยน่ะสิขึ้นมาบ่
แม่น สิขึ้นมาอยากขายรถ แต่เขามันบ่อยากขายรถนะ สิได้
รถอีหยัง
รถฮอนได
โอ้ย สิไปขายมาเฮ็ดหยัง
แล้วว่าเจ้าว่าเจ้าของว่าขายหยังสิได้
เนาะ
เมีย
เอาไว้ใช้ประโยชน์จั่งสิดีกว่า <coughs> สิผ่าวอีสา อันนี้ก็ลงลายลักษณ์อักษรเรียบร้อยเลย สิเป็นสังเด้ ก็ส่ำแล้วแหละเนาะ งานก็ได้
ขายรถของเราอยู่ เจ้าของผัดบ่มีหยังแล้วเจ้า
สิขายรถมาแต่งเมีย โอ้ย จะมันใจเนาะ ผู้ชายเพิ่นก็ได้ <coughs> ลูกชายว่าไวเกินว่าซั่น
บ่
ปีหนึ่งนะมันบ่ไว
มัน แบบว่ามันบ่ไหว เพราะว่ามันบ่ได้หาเงินนี่แหละ อยู่บ้านมันก็บ่ได้หาหยังเนาะ บ่ได้เฮ็ดหยัง ย้านว่ามีผู้พาหา
คันแม่นจัดงานแต่งนี่กะเหล้าเบียร์ ของอยู่ของกินจะได้บัดนี้
แม่น
เจ้าสิจัดน้อยๆ บ่ มันสิคือ
แม่น
พี่น้องเจ้าก็เป็นเท่าใดหมู่บ้านเนาะ
น้อยยังว่าส่ำนี้ก็ยังว่าน้อย ยังว่าบ่อันนั้นแล้ว
พี่น้องก็มีเบิดทุกหมู่บ้าน
แม่น
อ๋อ บ้านสีเขียวก็จักเท่าใดคน <laughs> มันบ่ได้อันว่าสิมาจัดน้อยๆ แล้วบ่คนน้อยๆ ได้ เวลางานแต่ง บักพริกปลาแดกแป้งนัวจะได้บัดนี้เจ้าก็ต้องซื้อ พวกผักหญ้าข่าขิง น้ำในฟืนไฟเนาะ ทุกอย่าง
แม่น
มันใช้เงินหลายงานแต่งนะ บ่แม่นสิใช้น้อยๆ คันอันค่าสินสอดเป็นล้าน 2 ล้านพุ้นยังคันได้เนาะ ล้าน 2 ล้านบาทพุ้นเนาะ โอ้ ว่าสิได้เอาเงินจำนวนนั้นมาใช้ในงานว่ะ ค่าสินสอด <coughs> 50 ล้าน แม่นบ่แม่ลูก
แม่น ค่าดอง 50 ล้าน
เท่า 11
เท่า 11 คำบาทหนึ่ง
11 ล้านน่ะประมาณ 17,000 นี่แหละพี่น้อง 17,000 บาท คำบาทหนึ่งก็ประมาณ 36,000 37,000 นอนจนบ่หลับพุ้นแหล้วบ่มื้อคืนบ่
จักมาเมื่อคืนนี้ มันเดิกแล้วเนาะ เพิ่นมาฮอดก็มัน 9 โมงแล้วบ่
9 โมง ของเออุ่น เออุ่นก็อยู่
ออกจากเฮือนบ่โมง
ก็ดีใจแล้วแม่บ่าวลุงเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าที่นางก็ฟันฝ่าอัน
แม่น
เรื่องราวที่แบบเนาะ ผ่านมาได้
ก่อนอื่นขอขอบบุญขอบคุณนำ FC ผู้ซอยมาแต่ละเทื่อแต่ละ
เออ นางก็บ่ได้ลืมว่า
แม่น บ่ได้ลืม
ที่เคยซอยเหลือมาเนาะแม่บ่าวลุง
แม่น ที่เคยซอยเหลือมาก็ขอบคุณขอบคุณ
ทุกอย่างหั้นแหละเนาะ
แม่น เพื่อสิได้ส่ำนี้ก็ย้อน FC ย้อน
ผู้ใหญ่ใจดี
แม่น
ขอบคุณหลายๆ หั้นแหละ
แม่น
ขอบคุณคือเก่าก็บ่ได้ลืมดอก
แม่น
มื้องานแต่งแม่บ่าวลุงก็มาร่วมยินดีนำเด้อ
แม่น
<laughs> เนาะ
แม่น
ไผมาได้ก็มา ถ้าอยากมางานแต่งแม่บ่าวลุงก็ได้ เดือน 2 บ่
เดือน 2 ปีหน้า
เออ เดือน 2 ปีหน้า คันได้เงินก็ขึ้นมาแต่งแล้วแหละแม่บ่าวลุง แล้วก็ให้มันแล้ว แล้วก็
แม่น
ไปทำงานต่อหั้นนะ
ไปหาก่อนยังบ่ทัน
หาก่อน เก็บก่อน ได้ส่ำนึง ส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วก็มาแต่ง กินมาแล้ว แล้วก็แล้วหั้นเด้
แม่น
คันบ่แล้วก็สิหลายปีพู้นแหละ ย่นๆไปเนาะ
แม่น
คันมันหลายปีแล้วมันเหิงแล้วมันเหิงไปเลยๆ ยายเป็นแนวใด ได้ลูกเขยใหม่น่ะยาย ดีใจอยู่บ่ ดีใจอยู่เลาว่า <laughs> ก็ไคกว่าอยู่คนเดียวดอกเนาะ
ดีใจอยู่ อยากคอยแน่ แต่ว่าไปหาเขาแหละ
อ้าว
เขาบ่มาหาโต
อยากคอยอีกแล้วจั่งซี้
คอยแน่ แต่ว่าไปหาเขา
ก็บ่เป็นหยังดอก
บ่ได้ไปหาเขาเนาะ เขาก็มา
ก็บ่ได้เป็นหยังดอก ก็สู่ขอกันเรียบร้อยแล้ว ไปหาเงินนำกัน บ่ได้ว่าสิแล่นนำเขาจั่งมาขอทีหลัง บ่ อันนี้เขามาขอก่อนจั่งสิไป
ไปหา ไปอยู่นำเขา แต่ไปหาเงิน พากันไปหาเงินซื่อ
หั่นแหละ แล้วก็คิดคอย คือว่าแล้วมันมาบ่ได้เนาะ
แม่น
สิมาก็พอกระเทิน ส่วนมากก็มีแต่แบบนี้แหละแม่นบ่ลูกเอ้ย บางคนเขาก็ขอกันอยู่บ้าน เขาเอากันอยู่พุ้น เอากันอยู่ไทยเนี่ย ให้ผู้ใหญ่ขอกันอยู่ทางบ้าน
แม่น
บางคนก็ทำงานอยู่พุ้น ก็มาขอกันอยู่พี้ ตามกันลงไป
แม่น
มันก็มีอยู่
แม่น
มีหลายเคสอยู่ บ่ได้มีแต่เจ้าดอก อย่าไปคิดว่า เออ เฮาเสียเปรียบจั่งซั้นจั่งซี้ มันบ่แม่นดอก เพราะว่าพวกเพิ่นก็มา แก้วดองสองชั้นก็มาฮอดแล้ว เห็นหน้าค่าตากันเบิดคู่คนเนาะ <coughs> เพื่อนางสิผ่านมาได้ เพื่อนางสิฮอดมื้อนี้กัน นางกะ
ก็บ่เสียแล้วเขาเจ้า แล้วบ่เสีย เขาเจ้ายังเว้าว่า นอนบ่หลับสองคืนแล้วว่าซั่น
อ้าว
หมู่เพิ่นเว้าหยอก หมู่เว้าหยอกว่า ไปขอไปอันนั้นเมียเพิ่นว่าบ่อยู่นำกัน หาคนอื่นแล้วสิมานอนนำก่อนว่าซั่น
เออ <laughs> จะมาเครียดว่าซั่น เครียดจนนอนบ่หลับบ่
แม่น คิดหลายว่าซั่น นอนบ่หลับ
<laughs> มักแฮงบ่ เออ เป็นแนวใดแม่บ่าวรุ่ง ความรู้สึก
จัก ยังส่ำว่าเป็นความฝัน
มันคล้ายๆ คือแบบมัน ตอนนั้น ตอนเขามาสู่ขอทำอิดอยู่บ่ แบบอดีตนะ หรือมันต่างกัน
จัก แต่มันจักเป็นอะไร มัน
<laughs>
คนบ่ได้เห็นกันเนาะ
ก็แปลกดีเนาะ
แม่น
แปลกใหม่ดี แปลกใหม่ดี แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของนาง <laughs> แนวนี้แล้วชีวิตคนเฮานะ แนวบ่เคยเห็นก็ได้เห็น
บ่
แนวบ่เคยพ้อก็ได้พ้อ
แม่น
ให้มันฮู้ให้มันเห็นหมดทุกอย่าง มันจั่งสิมีอรรถรสในการใช้ชีวิต สิอยู่จั่งใดบาดนี้ ฮะ สิอยู่นี่หรือสิอยู่พู้น
อยู่บ้าน
อยู่พู้น มันก็แม่นหั้นแหละ
อยู่ผู้เดียว
<coughs> อยู่ไปเถอะ ให้แม่ไปทำงานก่อน
เดี๋ยวเอาเงินให้บัตรไก่มาไปหลัง
แล้วค่อยทยอยกันไป
แม่น ไปพร้อมกัน บ่มีงาน ตกงานแฮงเต็กแล้ว บ่แม่นบ้านเฮา
ไปอยู่ซะก่อนเจ้านะ แม่น คันมันแบบโอเคก็ให้ลูกไปตามหลังก็ได้ ไปหาเงินแล้วของ ต่อไปเจ้าก็ต้องมีครอบครัว
แม่น
ต่อไปเจ้าต้องมีครอบครัวบาดนี้ มีครอบครัวแล้วก็เจ้าก็สิมีลูก มันก็ปกติก็ต้องได้รับผิดชอบ
แม่น
แม่ก็มีครอบครัวใหม่ ก็ดีใจนำแม่
แม่น
เจ้าก็บ่ต้องคิดยากบาดนี้ เพราะว่าแม่มีครอบครัวไปแล้วเด้ แม่นละวะ
แม่น
ปกติยังว่า เออ คันสิไปทางใดก็ยังว่าเป็นห่วงแม่ เออ เป็นห่วงแม่ เป็นห่วงพ่อ พ่อยังว่าธรรมดา เพราะว่าเขาเป็นผู้ชายเด้ เขาเจ้าเอาชีวิตรอดได้ เอาตัวรอดได้ ผู้แม่นี่แหละแบบคิดหนัก เออ พอแม่มีครอบครัวแล้วก็ เออ สบายใจ ก็โล่งไป แม่นละวะ ก็เหลือแต่โตบาดนี้ โตก็ต้องหาครอบครัว โตก็ต้องมีครอบครัวต่อไป ทำงานหั้นแหละ คือลุงบอกหั้นแหละ สิเอาลูกเอาเมียก็อย่าไปเฮ็ดคือบักมอด ให้พ่อแม่เป็นหนี้น่ะบ่ไหว หาเงินแต่งเองโลด
แม่น
มันบ่มีได้แบบว่า <coughs> มันยากในการสิแบบว่า อยู่นำกันแล้วจะมาขอมาแต่งทีหลัง ซุมื้อนี้นะ มีแต่แบบว่า ถ้าอยู่นำกันปุ๊บ เขาให้ขอโลด ให้แต่งโลด อีหลี เจ้าพัดบ่มีบัด บ่มีการเป็นหนี้ หายืม ตอนเฮายังมีเหื่อมีแฮง ยังหันยังแฮงอยู่ เฮาทำงานได้ เฮาลุยโลด กะเก็บเอาแหละเนาะ
แม่น
สิให้อันแม่ซอยเบิดทุกบาททุกสตางค์ มันก็เป็นไปบ่ได้แหละเนาะ สิหามาไส เออ โตก็ใหญ่แล้ว สามารถหาเองได้เลย หา โตใดบ่พอก็ให้แม่กับพ่อหั้นแหละซอย เนาะ แม่นบ่ลุง
แม่น
ก็แม่นแล้วว่าข้อยเว้า
ก็แม่นน่ะ
ซอยเล็กๆน้อยๆก็ยังไคได้ บ่แม่นสิให้พ่อให้แม่ซอยเบิดทุกบาททุกสตางค์ ตาย หาเองแต่งเองโลด นั่นเขาเอิ้นว่าคนเก่ง คันหาเองแต่งเองนะ
แม่น
คันอยากได้เขาก็ต้องหาเงินแต่ง ขอเมียให้เฮาแหน่แม่ บ่มีเงินแม่ว่า บ่มีเงินก็หายืมเอา โห ค้ำคอเลยเจ้าเอ๋ย ผู้แม่นี่ <coughs> หยังก็ยาย
มันก็พ่อแม่ติดหนี้แล้ว
บักมอดหั่นน่ะ ก็ยังพ่อแม่ติดหนี้อยู่ อย่างมื้อแต่งน่ะจะไห้ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก พากันไห้สนั่นอยู่ ไห้ทั้งดีใจแหน่ ทั้งติดหนี้พร้อม สิว่าได้ซั่นนะ ไห้นะ โอ้ย แต่หนึ่งสาดมาถามทีหลัง ซึ่งเป็นหยังจะพากันไห้ มื้องานนะ
เห็นอยู่ในคลิป
ผูกแขนแล้ว ยังว่า โอ้ย
ไปอยู่นำเขาพุ้นบ่
แม่น เขาไปสู่ อ้ายลุงได้สิเอาเมียมาเฮือนบ่
ยังบ่ทันรู้จัก
คันแต่งมาเฮือนน่ะก็แพง
ไปสู่เขาโลด
สู่เขา
เขาอยากมาจั่งพาเขามา
เขาจะมาก็พาเขามา
เฮือนเจ้าของก็มีแล้ว
บางคนอาจสิง่าย แบบอยู่นำกันไป ขอแต่งไป บางคนก็สิยาก คันถืกผู้ยากมันยากได๋
ยากนะ
เฮาบ่มี เขาบ่ได้สนเด้อว่าเฮาบ่มีนะ อีหลี เขาสิเอาเจ้าอย่างเดียว บางคนดอกหวา บางคนก็อยู่กันไปซื่อๆ ฮักกันแพงกันแหละพอ เขาบ่ได้คิดหยังหลาย ฉะนั้นแล้วก็ดีใจนำแม่บ่าวรุ่งพี่น้องจ้ะ ก็ยังบ่ฮู้ว่านางสิไปมื้อใดนี่ บ่
ยังบ่ทันแล้ว ยังบ่ทันทำเมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานนี่แหละ
ในใส่บัตรเจ้านะแม่บ่าวรุ่ง บัตรเจ้า
อยู่ในมัน
เอามาเบิ่ง ข้อยสิเบิ่ง จบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง สิเบิ่งอันบัตรแม่บ่าวรุ่งก่อน ว่ามันสามารถไปได้อยู่บ่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้า